สวัสดีครับ ผมพี่หนวดมะนาวครับ เมนูวันนี้ เป็นทำข้าวกันบ้างนะ ข้าวเป็นข้าวเย็นที่มันเหลือๆอยู่เนี่ยครับ แล้วก็แหนม แหนมที่ผมทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนนู้น มันก็จะเริ่มออกเปรี้ยวๆแล้วล่ะ วันนี้จะมาเจอในข้าวผัดแหนมนะครับ เมนูข้าวผัดแหนม เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ทานดี เอามาดูวัตถุดิบมีอะไรบ้าง ข้าว สุดสำคัญเลยแหนม แครอท ต้นหอม คะน้า ไข่ เกลือ น้ำตาลทราย เครื่องปรุงครับ เครื่องปรุง โอเค มา ลงกระทะกันเลย ปิดไฟ จะไฟแรงเลยนะ น้ำให้มัน แห้งกระทะก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระเด็น แล้วแขนจะเป็นแผล อ่ะใส่น้ำมันนิดนึง เบาไฟครับ ใช้ไฟกลาง อันดับแรกเลย ใส่ไข่ ยี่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 ให้เข้ากัน ให้ไข่มันแห้งๆสักหน่อยนะครับ ก็เห็นว่าไข่มันเริ่มแห้งดีแล้ว แหนมครับ แหนมที่ผมทำไว้วันก่อนเนี้ยมันก็จะเริ่มเปรี้ยวแล้วล่ะ นี่ผมใช้สามอันเพราะข้าวผมเยอะ ผัดแหนมกับไข่ อ้าวใช้ได้ เริ่มมีกลิ่นหอมมาแล้ว จากนั้น เดี๋ยวให้มันสุกสักนิดก่อน ใส่แรงเลย เดี๋ยวเราเอาผัก ที่สุกยากก็คือแครอทใส่ไปก่อนครับ จริงๆแล้วข้าวผัดแหนมก็ไม่ใส่แครอทกัน แต่อันนี้ของผมว่าทำให้เด็กกิน เรามีอะไรเราใส่อย่างนั้น บ้านๆสบายๆสไตล์ของพี่หนวดมะนาว ใส่แครอทไปก่อนเพื่อให้แครอทสุก จริงๆแล้วอย่างเงี้ยนะ ทำกับแก้มมาแจ๋วเลย กับแก้มสำหรับพ่อบ้านตอนเย็นนะแจ่ม เดี๋ยวไว้คราวหน้าผมทำให้ดูกับแก้ม แหนมผัด มีอะไรก็ทำอย่างนั้นสบายสบายสไตล์พี่หนวดมะนาว อ่ะ ต่อไป เมื่อเห็นว่ามันสุกดีแล้ว ใหญ่สักนิดนึงเพราะเด็กกินครับเพราะว่าเดี๋ยวแครอทไม่สุก แครอทจะสุกยากนิดนึง อ่ะเห็นว่าแครอทสุกดีแล้ว อันนี้เราจะมาใส่ข้าว ใส่หม้อเลย กระทะนี้ก็กินได้หลายคนเลยนะครับเนี่ย คราวนี้ อย่างน้อยๆต้อง ถ้าผู้ใหญ่อะ สามคนอิ่มเลยเนี่ย ใส่ข้าวไปแล้วปุ๊บเบาไฟนะครับเบาไฟเป็นไฟอ่อนเลยอะ เพื่อเราจะเติมเครื่องปรุง มันหอย ซีอิ๊วขาว เติมตามใจชอบชอบรสชาติไหนเติมอย่างนั้น ไม่มีสิ่งกำหนดตายตัว ง่ายๆสบายๆเกลือนิดนึงเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมเกลือนี่จะทำให้อาหารรสชาติดีขึ้น ตามสไตล์อย่าหวานนะครับข้าวผัดแหนม ถ้าหวานยังไม่ใช่ข้าวผัดแหนมเลย ผักเร่งไฟนิดนึง สีสันเริ่มออกแล้ว ก่อนที่ข้าวจะสุกดี อย่าลืมคะน้า จริงแล้วคะน้าต้องใส่ก่อนข้าวก็ได้นะ แต่ผมกลัวมันจะสุกเกิน เหมาะสำหรับ เด็กที่ ไม่ค่อยชอบกินผัก เราจะล่อเขาด้วยแครอท ผักใบเขียวก็ใช้คะน้าเอา ถ้าใครมีเป็น กระหล่ำก็ใส่กระหล่ำได้นะครับไม่มีคะน้าก็คือมีอะไรใช้อย่างนั้นเลย ไม่ต้องไปซื้อหาที่ตลาดให้มันยุ่งยาก พอดีคะน้านี่เมื่อเช้า คุณนายแม่ก็ซื้อไว้ เร่งไฟหน่อย ขอชิมนิดนึง อืม เติมน้ำตาลหน่อยเค็มหน่อย เดี๋ยวไฟแรงนะครับไฟแรงแล้ว กระทะจะไหม้ แต่จริงแล้วกระทะไหม้ผมชอบนะกลิ่นข้าวมันหอมดี นี่ผมไม่ได้ใส่ซีอิ๊วไม่ได้ใส่เลย สีสันมาจากซอสมาจาก เครื่องปรุง สีธรรมชาติล้วนๆ ชิมรอบ อืม สวยแล้ว แหนมยังไม่ค่อยเปรี้ยวเดี๋ยวมาเติมมะนาว รอให้คะน้ามันสุกนิดนึงครับ แหมน่าตั้งชื่อเชฟกระทะรั่วจังเลย เพื่อความชัวร์ ขอชิมตรงชิ้นที่มีแหนมด้วย อืม อืม ครับ โอ้ ร้อน เฮ้ยไป ตักใส่จาน โอเคครับนี่ได้แล้ว ข้าวผัดแหนม ข้าวผัดแหนมแสนสะท้านทรวง แหนมเพิ่งทำเมื่อวันก่อนก็ยังไม่ค่อยเปรี้ยวดี แต่อร่อยละใช้ได้ละอยากเปรี้ยวหน่อยก็นี่มะนาวใส่ อ่ะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยจบคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไปทำอะไร ก็จะตามชมนะครับพี่หนวดมะนาวหวาน ทำแบบบ้านๆคุยกันเองตามธรรมชาติมีอะไรใส่ยังครับไม่มีการตวงไม่มีอะไรทั้งสิ้น ช่วยชิมเอา สวัสดีครับ